ทรงผม สวยมาก ดูผมดูผมนะคะ ดูผมยายหวีให้ สระให้ทุกวันนะคะ สระเช้าเย็นทุกวันนะคะ ไม่สระไม่ได้ ตอนเย็นก็ต้องสระเพราะเขาเล่นแล้วผมเขาเหนียว จะสระให้ทุกวันเลย ผมสวยมาก ผมน้องเพชรสวยมากค่ะบนกระงอน บนกระงอนก็สวยเด้อ หลานข่อยเด้อ เขาก็จะมีเล่นเป็นบางเวลานะคะ เขาก็จะมีงอแงมั่ง เขาก็จะเล่นเนี่ยภาษาเด็กน้อย บางคนก็ ที่ย้ายลงรูปลงคลิปไปก็อย่าว่าเด้อพี่น้อง เพราะว่าบางทีเนี่ยโทรศัพท์มันก็ตัดไปเอง ย้ายสิลงนะช่วงนี้ memory ย้ายเต็มละ เฮ็ดไปแน่ก็ตัดปุ๊ดไป ยังว่าท่านได้เห็นตอนที่อันที่ที่ย้ายลงไปเมื่อวานนี่ อันว่าท่านได้เห็นตอนเขาเอาขึ้นมาให้กัน เขาขึ้นมาให้กันแล้วเขาก็ฮักกัน ย้ายก็ดีสอนเขาตอนนั้น มันจะมีแบบเวลาเขาแบบ เวลาเขาเล่นบางทีเขากับน้องเพชรเนี่ยสิสิคึกคักจักน้อยจังสินะ ย้ายกับว่าท่านได้ เอาภาพอันนั้นให้มันเหมือด คือความคิดมันคนละอย่างเนาะพี่น้องข่อยก็คิดว่าหลานข่อย อันไว้จังสินะว่องไวเฮ็ด เวลาเขาจะบ่คือกันสองคนเนี่ยเขาจะแตกต่างแล้วก็สิให้เบิ่งว่าอริยบทของเขาเวลาหนึ่งเขาสิฮักกัน เวลาหนึ่งเขาสิ อันตีกัน เวลาหนึ่งเขาสิจังสินะเขาจะมีจังสิไปตลอด แล้วเขานั่นกันแล้วเขาก็ฮักกันคือเก่า นี่เขาก็สิเล่นน้ำกันกินน้ำกันคือเก่าเว้ยย้ำ อันย้ำมันเอาของให้กันนั่งสิ ต้องเอา ถ้าเราให้เพชรนี่ เพชรเป็นคนเอาของก็ต้องเอาไปให้อ้ายอ่ะพี่พลอยบัดนี้พี่พลอยย้ำได้ของก็ต้องเอามาให้น้องพี่เพชรเขาสิแบ่งของกันดีดีพี่น้อง เนี่ยเขาฮักกัน ถ้าเบิ่งนะผู้หนึงเบ่งแล้วบัดนี้ผู้หนึงก็สิเบ่งน้ำกันนี่บัดนี้ เพื่อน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 เตอะจริงจริงนะจริงเตอะเอาหมุนให้ยายดูหน่อยหมุนหมุนหมุนนี่หมุน หมุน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  ฮะใครโทรมา อ้าวตายายตายายไลฟ์สดอยู่ ตายายไลฟ์สดอยู่ครับ อืม อีกเครื่องหนึ่งตาโทรเข้าอีกเครื่องหนึ่ง เอา <laughs> ยายมาจากไหนลูก <laughs> หนูเห็นยายไหม หนูเห็นยายวิทย์ไหมลูกยายวิทย์มาจากไหน หนูหนูหนูไปดูไปดูไปรับยายวิทย์หน่อย ไปรับยายวิทย์เร็วๆไปรับยายวิทย์หน่อย น้องเพชร น้องเพชรไปรับยายวิทย์หน่อยลูกนู่นนู่นไปรับลุงวิทย์หน่อยเร็ว ไปเดินไปเดินไปเดินนู่นหนูเดินไปหนูเดินไปรับหน่อย เห็นยัง หึอยู่ไหน มายัง รับหน่อยรับหน่อยนั่น เอารับรับรับเอาดึงดึง
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
เอาตัวนี้ เอาดึงดึงดึงเอาดึงดึง ไปรับ อึ๊บ โอ้ย ไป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  รับหน่อย
ยายแตนเทยางเหรอ แหมยายแตนเนี่ย
ยายอีกแล้วเหรอ ยายเออยายยายเทเหรอลูก ยายเทเหรอลูก ยายเท อย่าปิดนะยายเข้าอยู่โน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 ่ให้ยายเข้าไปก่อน ให้ยายเข้าไปก่อนโอเค
แล้วเราก็จะซักอีกแต่น้ำยามันจะหมดแล้ว
โอเคแล้วยายวางวางกล้องไว้ตรงนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวยายไปล้างคนให้คนนี้ก่อนนะคะ นี่ยายบียังวางอย่างนี้นะยายบีคุยกับแฟนคลับหน่อยนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยายบีคุยหน่อย
คุยเลยซื้อได้พี่น้อง
คุยเลยคุยเลยปุ๊บปุ๊บล้างก้นก่อน ล้างก้นก่อน ล้างก้นให้คนนี้ก่อน
โอเคเรียนโอเคเรียน
บีบีบี เสียได้แล้วเด้อเสียเอ้ย เสียที่ฝากมาให้ได้แล้วเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ฝากเสียมาให้ เสียกันหนาว ขอบคุณมูเด้อ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะ ยายบี ผู้ใดฝากเสียมาให้ก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ขอบคุณมากๆเลยน้องเพชรน้องพลอยมานี่ลูกน้องพลอย ยายบี สวัสดีปีใหม่นะคะ วันที่ยี่สิบห้าก็กลับบ้านแล้ว จะไปแต่งงานลูกสาวนะคะ ลาหัวหน้ากับซ้อแล้ว แต่งงานเสร็จก็จะกลับมา ลูกสาวจะแต่งงานวันที่ห้า ให้บีก็เลยจะกลับจะกลับบ้าน จะกลับวันที่ยี่สิบห้าค่ะ ยายบี ยายบีก็อยู่กับยายแตนนี่แหละ ยายบีกว่าจะทำอะไรเสร็จก็ ดีใจ ยายบีเป็นแม่บ้านกว่าจะทำอะไรเสร็จก็ สายก็เพิ่งได้มาเอาหลาน เวลาหลานนอนก็มาเอาหลานไปนอนจ้า เป็นทั้งแม่บ้านเป็นทั้งพี่เลี้ยง <coughs> พี่พลอยพี่พลอยทำไมยืนใกล้จังเลยคะพี่พลอยมาอยู่นี่มา พี่พลอยมาอยู่กับยายแล้วนั่งลงค่ะเออนั่งลงค่ะ นั่งลงค่ะ จินจินจิน
ใส่เป็นเพื่อนก่อนนะ
เป็นเพื่อนอยู่ตรงนี้นะคะเอาออกมาให้แล้วนะคะ
ไปไม่ได้อยู่ตรงนั้นมันเสียวกล้อง
อ๋อ
เสียวกล้อง เสียวกล้อง เสียวกล้อง
น้องพลอย อยู่กับน้องพลอยค่ะ อยู่กับพี่พลอย
แตนเอาแตน ชื่อแตน ยาย
ฮะ
เรียนเสือไหมมาเสือแตน เสือแตน
อยู่กับน้องพลอยอยู่กับพี่พลอยค่ะพี่พลอยใส่ชุดสวยเลย
นอนแล้วยาย
จ้าจะจะไปเอานอนแล้วค่ะ
นอนแล้วค่ะ
ทีนี้ก็จะไปเอาน้องเพชรนอนแล้วนะคะ อืม จะไปเอาน้องเพชรน้องน้องเพชรนอนแล้วนะคะ ตึ๊ดถึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดถึง อืม อืม
พลอยพลอย
ตึ๊ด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 ตึง
พลอยทำอะไรอยู่ตรงนั้นพลอยอยู่กับใครลูกพลอยอยู่กับใครพูดสิพลอยอยู่กับ
พลอย
เดี๋ยวลูกใส่ก่อนใส่กี้ก่อนใส่กี้ก่อนใส่กี้เอา ตึม ตึม ตึมเดี๋ยวยายนวดให้นะนวดให้ก่อนนะ นวดให้ก่อนนะโอเคนะโอเคไหม โอเคโอเคยังโอเคโอเคไหนไหนแขนอยู่ไหนคะ แขนอยู่ไหน แขนอยู่ไหนแล้ว โอ้โห เอาไหนเฮ้ย ใครมาลุงวิทย์ ลุงวิทย์จะเอากระเป๋าใหญ่มาเลยเหรอหนูเห็นไหมหนูช่วยลุงวิทย์ไหมเมื่อกี้นี่ ช่วยไหมลูก เออช่วยโอ้ยหนูเก่งจังเลยไหนแข แขนอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวหาแขนก่อน นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวรูดซิปก่อน
ยายบีสิไปแปลงร่างอยู่บ้านด้วยจ้า ยายบีจะไปแต่งตัวอยู่บ้าน
ไปเลย
ไปไปไป
โอ้ยมาแล้ว ตัวร้ายมาแล้ว ตัวร้ายมาแล้ว ตัวร้ายมาแล้ว
ติ๊ด ติ๊ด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  คนนี้สงสัยจะไม่นั่นหรอกค่ะว่า สงสัยสิว่าทายหรอก ผู้เดียว